ถ่ายวิดีโอครับ ตึกที่สูงที่สุดของเกาหลี มาฝากเพื่อนๆครับ นี่ ดูครับ ดู ให้เพื่อนๆเบิ่ง โอ้ นี่จ่อโพด ต้องถอยออกไปอีก เอาถ่ายเล่น เดินเล่น เดินเล่นครับ ไปย่างพี่ ย่างพี่ ย่างพี่ เดินเล่นชิวๆครับ แหล่งท่องเที่ยวของคนเกาหลี ครับ สูงมากเลย 80 กว่าชั้นครับ ครับ สวยงาม เดินเล่น ฝากเพื่อนๆครับ